อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าประสบการณ์การทำรองเท้าที่ผ่านมาหน่อยครับว่า มีความเป็นมาเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ครับคือรองเท้าเนี่ย ถ้าจะให้ดีรองเท้าหนึ่งคู่ถ้าจะเอาสวยอย่างที่เราถูกใจ มันจะต้องเกิดมาจาก การทำงานเริ่มต้นจากคนคนเดียวซึ่งว่าเวลานี้เนี่ย มันลำบากมากแล้ว เพราะว่า เราต้องทำอันที่หนึ่งก็คือรักหุ่นรองเท้าเราต้องทำได้ แล้วถ้าเราทำเองปุ๊บเราจะรู้ว่าสรีระโครงสร้างของรองเท้าตัวนี้เป็นยังไงถัดไปก็คือแบบ พอเรารู้จักหุ่นรองเท้าเราดีพอเราก็สามารถที่จะวางแบบที่เราอยากจะทำลายเส้นทุกอย่างเนี่ยลงไปบนหุ่นที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราจะไงยังไงเราก็ทำได้ดีกว่าเพราะเรารู้จักมันเพราะมันเกิดจากเรา เพราะฉะนั้นรองเท้าที่ทำที่ดีออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าแบบนี้ คือเกิดจากคนคนเดียวกัน ซึ่งมันยากมากแล้วประสบการณ์ไม่พอ
นี่อาจารย์ทำมากี่ปีแล้วเหรอครับ
ผมเกิดก็เห็นรองเท้าละ ผมเรียนหนังสือแค่ป.7 พ่อไม่ยอมให้เรียนต่อก็กลับมาช่วยงานบ้าน ไปฝึกงานอยู่8 เดือน ฝึกงานก็คือฝึกงานทำหนังหน้าเย็บหนังหน้าอยู่8 เดือน แล้วก็กลับมาบ้านกลับมาช่วยพ่อ ก็มาเรียนรู้เรื่องการทำพื้น ตัวงานพื้นล่างของจากข้างล่างเพราะพ่อผมเนี่ยก็เป็นช่างฝีมือ แล้วเขาก็แต่เขาสอนแบบ ช่างโบราณ เองดูเอาสิ ทำเสร็จเอาไปให้ดูใช้ไม่ได้ว่ะเอาใหม่ ทำจนสุดท้ายหยิบไปให้เขาดูเขาบอกใช้ได้ นั่นน่ะก็คือ ตอนนั้นเราไม่รู้หรอก จริงๆแล้วเขาหลอมเราอ่ะเหมือนกับตีเหล็ก ค่อยๆสร้าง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 จนเราพอถึงตรงนั้นเราเก็ตปุ๊บทีนี้คุณไปต่อได้
เคยเห็นเชฟที่เขาแบบออกรายการดังๆที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเห็นเขาเริ่มตั้งแต่แบบเป็นคนหั่นผักหรือว่าล้างจานในห้องเชฟอะไรเงี้ย
ก็เด็กๆก็งั้น
ประมาณเริ่มตั้งแต่
นั้นแหละ
งาน
อย่างนั้นเลยสมัยนั้นศาสตร์พวกนี้เขาไม่สอนกันนะไม่มีใครสอนนะ ก็50-60 ปีก็ผมเกิดมาก็เห็นรองเท้าคุณคิดดูสิแล้วผมก็ไปได้อีกช่วงหนึ่งตอนสมัยปี 1980 ไปได้เรียนรู้จากคนสิงคโปร์ที่เขาเรียกอาจารย์จองที่มาสอนคนทำรองเท้าเมืองไทยเขานำเอาศาสตร์ตัวหนึ่งที่พวกเราไม่รู้ก็คือตัวเลขมาตรฐานของหุ่นรองเท้าที่ควรจะเป็นอันนี้คือคำว่ามาตรฐานนะ ไม่ใช่เราทำจริงนะเพราะถ้าเราทำจริงเนี่ยเอาแต่มาตรฐานรองเท้าทุกคนออกมาเหมือนกันหมดจะไม่มีศิลปะเลย
โอ้แสดงว่าอาจารย์ก็มีการไปศึกษาจากต่างประเทศเหมือนกันเพื่อมาพัฒนารองเท้าไทย
ถ้าต่างประเทศก็จะมีคนอิตาลีที่มาสอนเมืองไทย แล้วก็มีคอร์สหนึ่งได้เรียนกับคนอังกฤษ
โอ้สรุปนี่มีกี่ประเทศนะครับมีทั้งอังกฤษทั้งอิตาลีทั้งสิงคโปร์
อังกฤษสอนหุ่น อิตาลีสอนหนังหน้าพอเราได้ระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยพอเราไปเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเราจะแยกแยะได้แล้วว่าอันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ถึง
ถ้าพูดสัก3-5อย่างที่อาจารย์มีแล้วก็แตกต่างจากช่างทำรองเท้าทั่วไป ในประเทศไทยอย่างเงี้ยอะไรคือจุดเด่นหรือว่าจุดที่ ทำให้อาจารย์แบบโดดเด่นหรือว่าแตกต่างจากช่างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสำหรับผมนะ ในงานรองเท้าเนี่ยก็เหมือนงานทั่วๆไป ที่ทุกคนอยากได้ ทำของที่ยากให้มันง่าย ถ้าคนที่ติดตามผมนะลูกผมหลานผมที่เริ่มเห็นแล้วนะเขาเห็นรองเท้าก็จะบอกแล้วนี่ไม่ใช่ปู่ทำไม่ใช่ของปู่
ครับ โอ้แสดงว่ามี signature อยู่ใน
ในลายเส้นของมันเหมือนรูปภาพ
เท้า
เหมือนรูปภาพที่เราเขียน
ครับ
เส้นที่ตัด ลายเส้นที่เขียน อย่างง่ายๆเนี่ยอย่างเส้นเนี้ยสองเส้นเนี้ย
ครับ
บางทีผมเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งผมใช้เวลาเกือบชั่วโมงเขียนเสร็จแล้วต้องวางแล้วดู ไม่ใช่เขียนเสร็จแล้วฉันบอกว่าใช่ก็คือใช่เลยบางทีพอเราวางไปนานๆปุ๊บอย่างรองเท้าเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะไม่ใช่ดูเส้นนี้เส้นเดียวเส้นนี้เส้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ทุกชิ้นดูแล้วมันต้องลงตัวประสาน
อืม
เสร็จแล้วมันต้องได้กับหุ่นรองเท้า
วันนี้มันเหมือนเป็นเหมือนงานศิลปะเลยอาจารย์ ประสบการณ์ล้วนๆ
ศิลปะกับศาสตร์
ครับเห็นอาจารย์เคยพูดครั้งหนึ่งว่า รองเท้าของ Mango Mojito ที่อาจารย์มาพัฒนาหุ่นให้เนี่ยเวลาเกิดใส่ไป5ปี6ปีอะไรเงี้ย
ใช่
ถอดออกมาหรือว่าใส่ไปเนี่ยก็ยังสวยเหมือนอยู่ในหุ่นตลอดเวลา
รูปทรงจะไม่เพี้ยนรูปทรงจะไม่เปลี่ยนรูปทรงจะเปลี่ยนน้อยมาก ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของงานที่เราได้เห็นทุกวันนี้ ซึ่งงานตัวเนี้ย พูดได้เลยว่า เป็นงานที่ผมตั้งใจที่สุด ที่ผมสะสมความรู้มา 50-60 ปีเนี่ย
อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึง Last 2025 ตัวนี้หน่อยครับว่ามันมีความพิเศษยังไงแตกต่างยังไงกับ Mango Mojito ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
โอเค Last 2025 Last ตัวนี้เนี่ยเป็น Last ที่ ใกล้มากกับ Bespoke ใส่กระชับใส่สบายแต่ไม่บีบ ความสวยของรองเท้าตัวนี้ขึ้นอยู่กับลายเส้นพื้นตัวนี้เป็นหลัก ลายเส้นตัวนี้จะไม่โค้งงอจะตรงซึ่งปกติแล้วลายเส้นตรงเนี่ยรองเท้าจะใส่ไม่สบายถ้าไม่แม่นพอแต่ตัวเนี้ยมันจะได้ทั้งบางทั้งกระชับเวลาเดินนี่จะรู้เลยว่ากระชับ
เพราะอะไรนะครับอาจารย์
โครงสร้าง ส้นความอ้วนแก้มส้นแล้วก็ความโค้งของตัวส้นเท้าคือพวกนี้ต้องได้กันหมดตำแหน่งนิ้วก้อย รองเท้าที่ดีนะต้องไม่เบียดก้อยโป้งโป้งนี่จะสองมุมต้องไม่เบียดข้างกับไม่โดนเล็บคือสิ่งที่จะต้องระวัง
ครับ แล้วคู่นี้ลายเส้นของอาจารย์มันคือ ตรงไหนหรือว่าเกี่ยวกับตรงไหนแล้ว
ถ้าคุณดูดีๆ เนี่ย โค้ง
ครับ
มันเริ่มจากหัวหุ่นรองเท้าก่อน เส้นนี้สำคัญ
ผมว่าที่คุณวัดถามเมื่อกี้ทางอาจารย์ว่าอาจารย์มีจุดเด่นไหนคืออาจารย์แกทำได้แบบครบ loop ทั้งเป็น last maker ทำ pattern ทำ bottom ทำทุกอย่างเลย มันเลยออกมาค่อนข้างที่จะลงตัวมาก เรื่องหุ่นรองเท้าหรือ last นะครับความจริงมันเป็นศาสตร์เฉพาะของการทำรองเท้าเลย
คุณบุ้งครับผมสอบถามนะครับ มองยังไงบ้างกับการที่เราเอา last ตัวนี้มาทำเป็นรุ่น Balmoral Oxford รุ่นแรกอะไรเงี้ยครับ ในความคิดเห็นของทางคุณบุ้งมีที่มาที่ไปยังไงบ้างเกี่ยวกับรุ่น Balmoral Oxford แล้วเราทำกับ last ตัวนี้มองว่ายังไงบ้าง
ขอเกริ่นประวัติ Balmoral Oxford แล้วกันค่ะ ค่อนข้างที่จะมีประวัติมายาวนาน เป็น pattern รองเท้าดั้งเดิม pattern หนึ่งทาง Prince Albert พระสวามีของ Queen Victoria เนี่ย มีปราสาท Balmoral ที่สกอตแลนด์ แล้ว ก็คือท่านต้องการรองเท้าซึ่งสามารถใส่ตามชนบทของสกอตแลนด์ได้ แต่ว่าก็ยังมีความทางการ formal เหมาะสำหรับแบบ king ใส่ในสมัยก่อน ช่างทำรองเท้าในสำนักของอังกฤษตอนนั้นก็เลยทำรองเท้าทรงนี้ขึ้นมา โดยที่เส้นนี้ตั้งชื่อตามปราสาท Balmoral ตั้งแต่ตรงส่วนที่ผูกเชือกตรง facing เข้ามาตรงจบ heel counter เลยนะครับ มันคือเส้น Balmoral line effect ของมันเนี่ยทำให้รองเท้าเนี่ยมี dynamic มากขึ้น เพราะว่ามันเป็นเส้นซึ่งขนานไปกับรองเท้าทำให้มันมีความรู้สึกเหมือนกับมันพุ่งไปข้างหน้า มันโฉบเฉี่ยวมากกว่า pattern ธรรมดาของออกซฟอร์ดซึ่งเป็นสองส่วน เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งมันเตะตา เวลาที่คนเจอมันก็ฉีดน้ำหอมผมว่านะเหมือนกับเป็น scent ขึ้นมา whiff หนึ่งครับแบบว่าคนที่เห็นรองเท้าแล้วเนี่ย form first impression กับเราไปแล้ว ในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยจะให้ first impression ซึ่งแตกต่างกับรองเท้าออกซฟอร์ดธรรมดา เพราะมันจะมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่า บริเวณตรงเส้น Balmoral line เนี่ยลึกขนาดไหน แคบขนาดไหน มันต้องสมส่วนกับสัดส่วนอื่นๆทั้งหมด มันถึงจะสวยใช่ไหมครับ ซึ่ง คู่นี้ก็ถือว่าออกมาเนี่ย เป็นรองเท้าที่ดูแล้ว แค่ตั้งดูนั่งชมก็รู้สึกมีความสุขแล้ว
อืมครับ มองยังไงกับคำว่า Made in Thailand หรือว่าที่ Mango Mojito พยายามทำในการที่จะผลักดัน craftsmanship เมืองไทย ให้คุณภาพเทียบเท่าต่างประเทศอะไรเงี้ย
ผมมองว่าความเป็นช่างฝีมือครับไม่ได้นับกันที่เชื้อชาติ นับกันที่ความตั้งใจ นับกันที่ passion เราจะความตั้งใจขนาดไหนใส่เวลาให้มันขนาดไหนคลุกคลีกับมันขนาดไหน ถ้าเรามีจุดนี้กันหมดนะครับ ช่างไทยไม่แพ้ใครในโลก ดูจากคู่นี้แล้ว ผมก็ยังยืนกรานคำเดิม ว่าช่างไทยไม่แพ้ใครในโลก ถ้าดูจากพื้นกันเลยนะเราจะแบบมัน amazing มากแล้ว พื้นที่มีสันของเอว fiddleback นะครับ คมขนาดนี้ นี่ต้องใช้มือทำหมดทำ close channel ขึ้นมา เอวทำเป็นเฉียงลงไปเข้ากับองศาความโค้งของ heel counter pit heel ใช้มือประกอบหมดเป็นงาน hand weld อุปกรณ์ข้างในเป็น heel counter toe cap เป็นหนัง ซึ่งต้องขึ้นมือขึ้นมา การ close upper แบบ2ฝีเข็ม ยิงคู่ละเอียดยิบ SPI สูงมาก เอวคอด เราไม่เห็นรอยเย็บตรงเอวเป็น blind welt เลย นะครับมีการทำ fudging ตรงขอบ welt ถ้าพูดถึงความคุ้มค่ากับ ราคาที่ต้องจ่ายไปอะครับ โอ้ best bang for the buck จริงๆนะครับมันแบบ the best value in town แล้วรองเท้ารุ่นนี้เข้าใจว่าวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยใช้วัสดุในไทยหมดรวมถึงหนังด้วย
ใช่
ซึ่งผมเข้าใจว่าคือเราใช้หนังไทยเนี่ยบางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะคุณภาพมันดีทัดเทียมต่างประเทศได้ไหม เพราะว่าอย่างแบรนด์ใหญ่ๆของยุโรปหลายๆแบรนด์เนี่ยคือเขามีกำลังซื้อค่อนข้างสูง แล้วก็โรงฟอกหนังก็คืออยู่ในบ้านเขาด้วยนั้นเขามีแบบ first dip อยู่แล้วเขาสามารถซื้อหนังที่ ใน volume ที่เยอะในราคาที่ดีและในคุณภาพที่ดีได้มากกว่าแบรนด์อย่างแบรนด์ไทยอยู่แล้ว เพราะว่าแบรนด์ Mango Mojito เนี่ยจะเน้นใช้วัตถุดิบในเมืองไทยมากกว่า แต่เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับจากดูจากการหนึ่งก็คือการ clicking ของหนังก็คือไม่มีรอยตำหนิอะไรเลยนะครับแล้วก็สองคือ ดู grain ของหนัง structure ของ grain ของหนังดูการให้ตัวของหนังเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยเข้าใจว่ารองเท้าแต่ละคู่ในซีรีส์เนี่ยใช้หนังส่วนที่ดีที่สุดของหนังหนึ่งผืนเท่านั้นมาตัดทำให้คุณภาพเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแล้วกันครับ คือในระยะยาวเนี่ยจะไม่มีการแบบแตกหักเสียหายหรือขาดง่ายหรือว่า สีจางอะไรเนี่ยมัน คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในจุดนั้น
อืม ครับ
ครับก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมไม่ติอะไรกันหนัก กล้าพูดอย่างนี้เลยแล้วกัน เราอาจจะแบบว่ามีคนมาโต้แย้งได้ทีหลัง แต่ผมมองว่าในรองเท้าสเปคเนี่ย
ความคุ้มค่าหรือว่า
งานขนาดนี้ครับ
ครับ
งานขนาดนี้ราคาเท่านี้ครั้งแรกในเมืองไทย อย่างนั้นเลยครับ งานสเปคขนาดนี้ งานมือเยอะขนาดนี้ พื้นขนาดนี้ pattern แบบนี้ในราคาเท่านี้อันนี้คือครั้งแรกในเมืองไทยที่มีรองเท้าสเปคสูงขนาดนี้ในราคาที่จับต้องได้ขนาดนี้ขึ้นมา
มองเรื่องhand welt ที่ Mango Mojito ทำเป็นครั้งแรกแตกต่างจาก Machine Welt หรือว่า Goodyear Welt ทั่วไปยังไงบ้างเหรอครับ
ถ้าเรามองเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยเราอาจจะมองได้หลายมุมว่าบางคนก็อาจจะบอกว่า Machine Welt มัน ซ่อมง่ายกว่าแข็งแรงกว่าในจุดหนึ่งหรือว่า Hand welt มันดีกว่าแข็งแรงในจุดหนึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วนะครับคุณค่าของ Hand welt ไม่ได้อยู่ที่ ความแข็งแรงทนทาน ผมมองว่าคุณค่าของ Hand welt เนี่ยอยู่ที่งานฝีมือใช่ครับ คือเราอยู่ในปี 2025นะคือแล้วมันก็ศตวรรษที่ 21 ผ่านมา1114 แล้ว คือเราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมาก ๆ จนทำให้เหมือนกับคุณค่าของ สิ่งต่างๆ ของ tradition หรือของ พูดในมุมกว้างเลยคุณค่าของแบบพวก humanistic value คุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันถูกบดบังไปบ้างนะครับ อย่างเราถ้าเราใช้ machine welt รองเท้าที่แบบใช้ machine welt ก็เย welt เนี่ยคู่หนึ่ง ใช้เครื่องจักรเย็บ ปึ๊บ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 5 วินาทีเสร็จ แต่ถ้าเป็น hand welt เนี่ยเราจะมีช่างคนหนึ่ง เอา insole เอาพื้นในเข้ามาเตรียมเซาะร่องให้เรา เตรียมเย็บไปทีละฝีเข็มฝีเข็มเรื่อยๆจนมันเสร็จใช้เวลาเป็นชั่วโมง ถ้าเราไม่มองในด้านเทคนิคก็ตาม เรามองข้างในรองเท้า เรามองความสวยงามของสิ่งที่ช่างอุตส่าห์ตั้งใจลงเวลาลงแรงทำมาให้เราเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่ามีคุณค่าที่จุดนั้นมากกว่า คุณค่าของเหมือนกับความตั้งใจฝีมือ passion ของช่างฝีมือคนหนึ่งเนี่ยซึ่งอุตส่าห์ทำรองเท้าออกมาให้เรา ซึ่งมันก็สวยงามมากๆจริงๆ สวยกว่าที่รองเท้า Machine Weld จะให้ได้
ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวขอถามทางพี่เบลบ้างแล้วกันครับ ก็ในฐานะที่พี่เบลทำสื่อ Men Detail มานานพอสมควร แล้วก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับในมุม menswear classic menswear แล้วก็แบรนด์ต่างๆทั่วโลกมาพอสมควร เวลาพี่ first impression ในการเห็นรองเท้า รุ่น Last 2025 ของเราพี่มีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ผมเห็นรองเท้ารุ่นนี้ครั้งแรกที่งาน Men Details Club Market เป็นครั้งแรกที่ Mango Mojito เปิดตัว
ขอบคุณมากที่พี่เบลชวนไป
อย่างแรกก็คือว่ามันดึงดูดความสนใจมาก เพราะว่า นี่ไม่ใช่รองเท้า Mango ปกติที่เราเห็นกันคุ้นตา มันเป็น Last ใหม่ มันเป็นดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของแบรนด์รองเท้าที่ชื่อว่า Mango Mojito ที่เป็นรองเท้าของคนไทย
ครับ
ได้ดีมากเลย แล้วก็เรียกความสนใจของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในงานเนี่ยรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยได้อย่างมากเลย เพราะว่าด้วยความเพรียว รูปร่างดีไซน์เนี่ยมันต่างออกไปละ มันไม่เหมือนรองเท้าแบรนด์ไทยทั่วๆไปละ เป็นหน้าใหม่ของ Mango Mojito เลยสำหรับผมนะครับ นี่คือ first impression ที่เกิดขึ้นครับ
แล้วเห็นพี่เบลมีโอกาสได้สวมใส่แล้วพี่เบลมีความเห็นว่าไงบ้างครับ
โดยส่วนตัวผมต้องบอกก่อนว่าเท้าผมเนี่ยจะค่อนข้างที่หน้าเท้าค่อนข้างกว้าง โดยเฉพาะระหว่าง นิ้วช่วงนิ้วเท้าจะค่อนข้างบาน ซึ่งผมคิดว่า เป็นปัญหาของผู้ชายไทยหลาย ๆ คนนะครับ มันไม่เหมือนรูปร่างเท้าของคนตะวันตกนะครับ เท้าแบบนี้จะมีปัญหาเวลาที่เราใส่รองเท้าเนี่ย มันจะบีบตรงช่วงหน้าเท้า นะครับ แต่ว่ารองเท้าเนี้ยรุ่นเนี้ยของ Mango เนี่ยที่เป็น Last 2025 เนี่ยเซอร์ไพรส์ ที่ว่า รูปร่างมันดูเพรียวบางมาก แต่กลับกลายเป็นว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยผมไม่กลับไม่รู้สึกว่าบีบช่วงนิ้วเท้าของผมเหมือนรองเท้าแบรนด์ต่างประเทศตะวันตกแบรนด์อื่นๆ ที่มีความเพรียวในภายนอกเนี่ยคล้ายๆกัน
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าความกระชับตรงช่วงอุ้งเท้า ที่มันรับ กระชับกับตัวอุ้งเท้าได้อย่างดีมากๆเลย กับตัว Fiddle Back ที่ค่อนข้างแคบตรงเนี้ย มันทำให้ support ของอุ้งเท้าเนี้ยกระชับแน่น ในขณะที่ตรงนี้กลับไม่บีบ ผมถือว่าเป็นดีไซน์และเป็น fitting ที่ค่อนข้างประทับใจ ในฐานะคนหนึ่งที่หน้าเท้าค่อนข้างกว้างแบบผม
ต้องให้เครดิตทางอาจารย์เลยครับอันนี้ให้เครดิตทางอาจารย์
ดีไซน์ของ Mango ที่ผมบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ที่ไม่เหมือนกับเก่าๆที่ผมเห็นจาก Mango ก็คือว่าดีไซน์เนี้ยมันมีความ ผสมผสานหลาย ๆ อย่าง คืออย่างแรกคือถ้ามองในรองเท้าสไตล์อังกฤษทั่วไปเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ traditional นิดหนึ่งคำว่า traditional หมายถึงค่อนข้างอนุรักษ์นิยม เช่น หัวต้องกลมนะครับรูปร่างจะป้อมๆหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ถ้า move ไปทางอิตาลีเนี่ยเขาจะค่อนข้างแฟชั่น นะครับสมัยใหม่หน่อย หัวจะแหลมๆหน่อย จะมีความเหลี่ยม แล้วก็จะมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ว่า last เนี่ย 2025 และดีไซน์เนี่ยที่อาจารย์ดีไซน์มาเนี่ย คือมันมีความผสมผสานกัน คือมันไม่ได้อนุรักษ์นิยมเหมือนอังกฤษ แล้วก็ไม่ได้โฉบเฉี่ยวแบบแฟชั่นจ๋าเหมือนอิตาลี แต่ว่า mix รวมกันได้ค่อนข้างลงตัว ซึ่งถามว่า แบรนด์รองเท้าแบรนด์ไหนหรือชนชาติไหนที่ทำแบบนี้ได้ดีลงตัวเนี่ยนะ ผมนึกถึงอีกชาติหนึ่งคือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยจะพยายามเอา จุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยมา mix กันได้ค่อนข้างสวยงาม
เคยได้ยินว่าหลายๆ shoemaker ก็มีการไปเรียนที่ทางยุโรปมา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เขาสามารถที่จะ
ครับ
mix แบบนี้ได้ แต่สิ่งที่ Mango เอามาต่อยอดได้เนี่ยพยายามที่จะให้มันเหมาะกับ เท้าของคนไทยมากที่สุด นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้เครดิตทั้งอาจารย์ด้วย แล้วก็แบรนด์ของ Mango Mojito ด้วยที่เอาใจใส่เรื่องนี้
ที่เราเน้นตลอดมาอะไรเงี้ยเรื่อง Make in Thailand แล้วก็พยายามปรับหุ่นให้เท่ากับเท้าคนไทย
ถูกต้องแล้วผมคิดว่ามันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งอย่างที่คุณบุ้งบอกก็คือว่า เราสามารถพูดได้เต็มปากว่านี่คือรองเท้าที่ made in Thailand จริงๆอยู่ใน range ราคาที่จับต้องได้บนคุณภาพแบบที่คุณบุ้งอธิบายมาทั้งหมด เรื่องของ hand welted เรื่องของดีไซน์ เรื่องของการออกแบบงานรองเท้าหนังระดับนานาชาติแบบนี้ เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Mango แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ผู้ชายไทยทุกคนเฝ้ารอ
โอ้ขอบคุณมากได้
ในที่สุดแล้วก็มีรองเท้าแบบนี้มาให้เขาเลือกซื้อ เป็นอีก option หนึ่งให้เขาได้เลือกซื้อกันครับผม
ได้หวังว่าจะมีคนมาลองกันได้ครับ
จริงๆแล้วอยากให้ลูกค้าเก่าของเราเนี่ย ได้มาใส่รองเท้าชุดนี้หุ่นใหม่ชุดนี้จะมีความแตกต่างพยายามจะปั้นให้รองเท้าชุดนี้ออกมาเป็นรองเท้าที่ดีที่สุดเดี๋ยวเรามาลองใส่เรามาลองใช้แล้วเราจะได้เห็นว่ามันแตกต่างกว่าเดิมเยอะมาก โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วอันนี้เราพยายามจะเปลี่ยนให้ทันและอยากให้มาลองใช้กัน
พี่เบลอยากฝากอะไร ถึงลูกค้าเนี่ยที่เขาเคยมีโอกาสซื้อ Mango Mojito ของเราแล้วก็ลูกค้าที่ยังไม่เคยรู้จักเราหรือไม่ได้มีโอกาสลองใส่ Mango Mojito อยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าเหล่านั้นไหมครับในมุมของพี่เบลอะไรเงี้ยกับ Last 2025 ที่เราได้พัฒนาขึ้นมา
คือสำหรับลูกค้าเก่าของ Mango อะนะครับ ผมคิดว่า last เนี่ยที่ 2025 เนี่ย Balmoral Oxford เนี่ย แตกต่างจากรองเท้าคู่อื่นๆ ที่คุณอาจจะเคยซื้อไปจาก Mango Mojito ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ อยากจะให้ลองมาสัมผัสกันดู ว่ารองเท้า last ใหม่เนี่ย last 2025 เนี่ยจะเข้ากับเท้าของคุณลูกค้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์เนี่ยผมคิดว่าสวยแล้วก็น่าจะถูกใจ ลูกค้าเก่าของ Mango ได้ไม่ยากนะครับที่เขาก็น่าจะทราบอยู่แล้วถึงคุณภาพ ส่วนลูกค้าใหม่นะครับที่เจียไม่เคยได้มาเจอเลยก็คล้ายๆกันก็คือว่าเป็นอีกหนึ่ง option สำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบรองเท้าหนังได้มาลองสวมใส่ดูก่อนนะครับว่า มัน fitting กับเท้าของเราได้ดีกว่าจริงหรือเปล่านะครับและกับ Last 2025 ตัวนี้ที่ รูปทรงเพรียว แล้วก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น option ที่น่าสนใจให้กับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ของ Mango Mojito ครับ
แล้วคุณบุ้งมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
คือความจริงคุณเบลพูดไปเกือบจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วงั้นผมขอฝากไว้สั้นๆแล้วกันครับ สำหรับถ้าลูกค้าเก่า Mango เนี่ยคือถ้าเมื่อก่อนเคยดื่ม Mango Mojito จากที่นี่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันสูตรไป Double Shot ครับ ถ้าลูกค้าใหม่ก็ถ้าเคยไม่เคยลอง Mango Mojito ก็บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอน
ขอบคุณ พี่เบลเมดิเทลมากนะครับ ขอบคุณ คุณบุ้งด้วย แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เพราะว่า ทาง Mango Mojito เราเนี่ยไม่ได้พัฒนาหุ่นมาน่าจะ 5-7 ปีแล้ว แล้วก็ได้คำแนะนำจาก กูรูทั้ง 3 ท่านว่าให้เราพัฒนาหุ่นใหม่ ก็ส่วนตัวในฐานะ Founder Mango Mojito ก็อยากจะ ขอบคุณลูกค้าที่ยัง support กันอยู่ ขอบคุณ พี่ ๆ ทั้ง 3 ท่านที่มาให้การ support สุดท้ายก็อยากจะ ให้ทางลูกค้าและทุกๆคนที่ดูวิดีโอรู้ว่า อันนี้เป็นแค่ก้าวแรก ของทางแบรนด์ Mango Mojito แล้วก็เป็นหุ่นแรกแล้วก็รุ่นแรกจะมีอีกหลายอย่างเกิดขึ้นในปี 2025 นี้ แล้วก็ Mango Mojito น่าจะ ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป จะขึ้นมาอีก step หนึ่งก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้